รัฐบาลไทยงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ แม่น้ำปั่นลูกแก้ว ซองแดง ใจสั่งมา ชายกรู สายวิ่งรวย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่องแม่น้ำโขงมาแชร์ วันนี้นะคะแอดมีเลขเด็ดมีเลขปังๆมีเลขสวยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ เพื่อจะได้มีแนวทางในการเลือกซื้องวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หรือว่าหวยนะคะ เรามาดูแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทย แนวทางในการเลือกซื้อ 2 ตัวตรงได้แก่เลข 16 17 67 นะคะ ฟัน 1 ค่ะ และแนวทางในการเลือกซื้อ 3 ตัวตรงได้แก่เลข 716 กัน 549 นะคะ ตาม 70 ด้วยนะคะสำหรับชุดนี้ ต่อมาเลยนะคะ แนวทางชุดนี้นะคะ รัฐบาลไทยบวกออมสินนะคะ ฟัน 5 นะคะ ฟัน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ แนวทางในการเลือกซื้อ 3 ตัวตรงนะคะ ได้แก่เลข 835 และต่อมาแนวทางในการเลือกซื้อ 2 ตัวตรงได้แก่เลข 35 38 และ 58 ค่ะ หากใครชอบเลข 5 หรือชอบชุดนี้นะคะ เลขชุดนี้ก็สามารถมาซื้อมาจับจองกันไว้ได้นะคะ เผื่องวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้โชคจะเข้าข้างท่านผู้ชมนะคะ จะได้เฮงๆรวยๆกันค่ะ เรามาต่อกันชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้เป็นของใจสั่งมานะคะ มีเลขเยอะเลยนะคะ แนวทาง 3 ตัวตรงนะคะ หลายตัวเลย เรามาดูแนวทาง 3 ตัวตรงกันเลยนะคะ ได้แก่เลข 194 694 195 695 494 และ 495 ค่ะ คู่โต๊ดนะคะคือ 94 และ 95 แนวทางในการเลือกซื้อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ ของชายกรูค่ะ ใจสั่งมาชายกรู ต่อมานี้นะคะเป็นแนวทางสุดท้ายของเรากันวันนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมได้ฟังแนวทางของเรามาถึงชุดสุดท้ายนี้แล้วนะคะ ของซองแดงนะคะ แนวทางในการเลือกซื้อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ สั่งวิ่ง0ตัวเดียว แนวทางในการเลือกซื้อ 3 ตัวตรงได้แก่เลข 503 079 มีแค่ 2 เลขนี้นะคะ ที่จะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ 3 ตัวตรง และต่อมานะคะ แนวทางในการเลือกซื้อ 2 ตัวตรงได้แก่เลข 03 07 50 และ 79 ค่ะ รับประกันเลขวิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ หากใครชอบหรือติดตามของซองแดงอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปซื้อไว้ได้นะคะ เผื่อเราจะมีโชคลาภในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ หมดไปเพียงเท่านี้นะคะ แนวทางในการเลือกซื้อที่ทางเราได้มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ หากท่านผู้ชมชอบสามารถติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ ทางเราจะเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้มีแนวทางในการเลือกซื้อหวย แนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทางช่องเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดๆนะคะ หากให้เล่นให้เล่นอย่างมีสตินะคะ อย่าเล่นจนเกินตัว และหากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดสามารถติชม หรือติเตือนกันไว้ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ทางช่องเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ และจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาช่องต่อไป สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ